เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
เราที่โทรหาไม่รับสาย
ฮะ
โทรหามันสองสามรอบไม่รับสายเตรียมจะกินไอติมกูเลี้ยง
ผมไม่รู้โทรศัพท์ผมอยู่นู่น
มึงไปรื้อ
มันจะไม่เลย
รื้อคันที่อะไรมึงเอาเข้ามาได้ไหมเอาไปล่าเอามารื้อตรงนี้ได้ไหม
ไม่เอาท่อออกกันนะ
เอ๊ะเอาเข้ามายังไงล้อขุดไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
หืม
เอาเอาวีโก้คันนี้ออกเนี่ย
อืม
ข้างไหนให้มึงเขาข้างไหน
อันนี้แหละแล้วทำไมยาริสเอาเข้ามาได้วะ
โอ้ย
อืม
อามิลานมา
ยาเลี่ยนี่มันมีแค่ข้างหน้าเองข้างหลังข้างหลังมันเข็นได้ไง ตรงนั้นนะข้างหลังก็เข็นไม่ได้ข้างหน้าเข็นไม่ได้
อามิลานมา อามิลา
ข้างหน้าก็บิดข้างหลังก็บิด อันนี้ก็มาตีแค่ข้างหน้าอย่างเดียวข้างหน้าก็เอายกขึ้นก็ลอย
เออได้ก็รื้อตรงนั้นก็ได้
เออเดี๋ยวจะเลือก
มันเป็นรถคู่นี่ไงกูต้องรีบเสนอมันเอาลองไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เอาคันนี้ออกกันเลยตัว
ลองเดี๋ยวกูช่วยนะ
หึก็
อืม
เอาคันนี้ออกก็ได้
อันนั้นน่ะล้อหลังก็บิด
ก็เอาแม่แรงให้
หึ
หน้าหลังหมดเลย
สองตัว
ลากกันแล้ว
เออก็ลากแม่แรงมา
ลากยังไงอะเอาไม่แรงของตรงนี้ลากเหรอ
หรือหรือมึงจะละหรือตรงนั้นอะ
หรือตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
หรือตรงนั้นอะไรเก็บดีๆนะ
ตรงนั้น
เออ สู้ตรงนี้ไม่ได้อะก็ลากเหมือนเดิม
เออมึงมึงจะร้อนนะบอกให้
เออ มันเป็นรถคู่นี้เขาไม่รีบเลยก็ลากเข้ามาตรงนี้วีโก้อะเหมาะเลยตรงเนี้ย เนี่ยท่านขึ้นขายอยู่
อืม
หรือตรงนั้นไม่ขาย
ของเมืองไทยเอาสิ
เออ
ลากอะไรนี่เลย
เรามีรีโวคันหนึ่งมีลือออกแล้วใช่ไหมคันหนักๆที่ชนหน้ามาสีสีเทาอะเหรอ
อืมเรือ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 เนี่ยอันนู้นก็เรือ
ยกเครื่องไหม
งานชนงานชน
เหรอ
ชนอย่างเดียว
กูตีไปหมดเลยเหรอ
ประกัน ครับนี่ก็ลื้อออกมาแล้ว ครับโอ้นี่ก็ถุงลมข้างกับตรงล่าง งานประกันนะครับถุงลมแตกนี่ต้องเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเลย ครับผม งานประกันนะครับอืมช่วงล่าง ชุดนี้ครับเปลี่ยนให้หมดเลยครับเพราะอู่เราเปลี่ยนอย่างเดียวครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าหมดนะครับผม จะได้ใส่ของใหม่ไปเลยครับ เพื่อความมาตรฐานของอู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับงานประกันรถยนต์นะครับ <coughs> ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
มาแล้วหกก็ไปที่อันนี้
สวัสดีครับ